ใช่ ส่วนอันนี้รู้สึกน่าจะเป็นศาลาทรงสูงนะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ เพราะว่าเขามีผ้าม่านกั้นให้นะเนี่ยที่เนี่ย ใหญ่มาก เขาว่าลงไปยืนได้นะ ไม่กล้า ได้นะ ไม่กล้านะ เพราะว่าเราขาไม่ดี คือของหวาน โอเคนะคะ ได้ได้ได้นะ กาแฟมันลงไปผสมกับน้ำส้มข้างล่างหมดแหละ แต่ว่า
แฟกินขนม มีความสุขจังเลย ไปชมด้านในกันค่ะ เปิดประตูก่อนนะคะ เป็นบานเลื่อนเนาะ นี่เข้ามาก็จะเจอเคาน์เตอร์เค้ก แล้วก็เป็นเคาน์เตอร์ที่สั่งอาหารเครื่องดื่ม เราสั่งเครื่องดื่มกับเค้กนะคะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่ ร้าน BoonHelp Cafe นะคะ ก็สั่ง orange อเมริกาโน่นะคะ แต่ว่า ยังเห็นสีส้มๆอยู่หน่อยนะ รสชาติมันก็จะออกเปรี้ยวๆผสมกับขมของกาแฟนะคะ ก็หวานนิดๆเองนะคะ แล้วก็ สั่งเครปเค้กมา นี่นะ ก็ สองรายการก็ เครื่องดื่มแปดสิบบาท แล้วก็เครปเค้กหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท ก็รวมเป็นสองร้อยเก้าบาทนะ ก็เฮ้ยสถานที่เขาสวยนะคะ เขาจัดสถานที่สวยใช่ละ บรรยากาศ เย็นๆอาจจะดีนะ เออ แล้วแต่วันนี้วันอังคารไง คนน้อย แต่ว่าเขาทำซุ้มสวยดีละเผื่อเป็นไอเดียแบบ ใครจะแต่งบ้านหรือจะทำสถานที่พักผ่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ เริ่มจากนู่นเลย สีน้ำเงินนั่นก็คือเอ่อตัวคาเฟ่ค่ะนะคะ ที่สำหรับเวลาเราเข้าไปสั่งเครื่องดื่มหรือว่าอาหารนะคะ ก็จะเป็น มีเคาน์เตอร์อยู่ข้างใน แล้วก็มีเป็นโซนห้องแอร์นะคะ นั่งได้ ส่วนอันนี้รู้สึกน่าจะเป็นแบบ เหมือน ไฮไลท์ของที่นี่นะ คือ เป็นศาลาทรงสูงนะ ไม่ต้องกลัวร้อนค่ะ เพราะว่าเขามีผ้าม่านกั้นให้นะเนี่ย ที่เนี่ยผูกไว้เนี่ยคือผ้าม่านนะ แล้วก็จะเป็น สระบัวกระด้ง ซึ่งแบบ ใหญ่มาก เขาว่าลงไปยืนได้นะ ไม่กล้า ก็จะเป็นซุ้มแบบที่นั่งเล่นนะ มีหลายซุ้มเลย แล้วก็มีโซนต้นไผ่ทางนู้นก็น่านั่งนะคะ มีเอ่อทำเป็นแบบน้ำพุเล็กๆนะ เขามีตะแกรง ให้ลงไปนอนเล่นได้นะ ไม่กล้านะ เพราะว่าเราขาไม่ดี คือแบบ มันจะลุกนั่งลำบากหน่อยนึงนะ ไม่เอาดีกว่า ก็เลือกมานั่งซุ้มคนเดียวนะคะ สัมภาระก็กองไว้นะ นี่ก็คือของที่เราสั่งมา ยังไม่ได้ชิมเครปเค้กเลยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ โอเค เริ่มชิมกันเลยดีกว่า เขาก็จะมีซอสสตรอเบอรี่ มาให้เราราดเนี่ย อืม มันได้ความ แป้งเครปบางๆ แล้วก็ ครีมนะ แล้วก็เป็นซอสสตรอเบอรี่หอม หวาน โอเคนะคะ ได้ได้ได้ อันนี้ก็เป็น orange อเมริกาโน่นะ คือกว่าเราจะ จับกงจับกล้องนะ กาแฟมันลงไปผสมกับ น้ำส้มข้างล่างหมดแหละ แต่ว่ารสชาติเขาใช้ได้เลยค่ะ อร่อยดีนะคะ พักผ่อนยามบ่าย กาแฟยามบ่ายนะคะ มะม่วงกำลังออกเลย ไปนั่งกินต่อดีกว่านะคะ นั่งฟังเพลงไปเรื่อยๆนะ มันก็เออมันก็เพลินดีนะคะตรงเนี้ย จิบกาแฟกินขนม มีความสุขจังเลย <laughs> ดีค่ะ พักผ่อนมากนะคะ
วันนี้ก็พาเที่ยวแค่นี้นะคะ ก็ชมคลิปจบแล้วถ้าชอบที่เราพาเที่ยวนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปในเวลาต่อๆไปนะคะ ก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ